ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ลืมตาเห็นพระรัศมีสว่างไสวและพระลักษณ์สวยงามมาก เมื่อพระแม่กวนอิมเสด็จพบหลวงปู่โต๊ะบอกให้ฉันเจ ปีไหนไม่ทำตามจะอาพาธหนัก หลวงปู่โต๊ะท่านสนใจศึกษาด้านวิปัสสนาธุระมาตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านเป็นคนที่มีศีลวัตรปฏิบัติอันงดงาม มีกิริยามารยาทที่งดงาม มีความสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ และท่านได้เคยเจอเกี่ยวกับโรคระบาด หลวงปู่ท่านเห็นคนหลายคนไม่สบาย ท่านรู้สึกไม่สบายใจ เพราะท่านเองก็เป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านจึงตั้งจิตขึ้นว่า หากท่านยังมีอายุขัยอยู่ ขอให้ท่านหายจากโรคนี้ แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้ว ก็ขอให้ท่านหมดชีวิตลง ในตอนกลางคืนท่านได้นิมิตว่า หลวงพ่อบ้านแหลม ได้นำน้ำพุทธมนต์มาเจริญให้ ตื่นมาท่านก็เจริญน้ำพุทธมนต์ และสุดท้ายท่านก็หายจากโรคนี้ ครั้งหนึ่งขณะที่หลวงปู่นั่งเจริญกรรมฐานอยู่ในโบสถ์ พันก็เห็นเซียน8องค์เข้ามาพูดกับท่านว่า พระแม่กวนอิมมารับท่านเป็นสาวกและให้ท่านปฏิบัติแบบมหายาน คือไม่ฉันเนื้อวัว เนื้อควาย และให้ฉันเจทุกเทศกาลกินเจ หลวงปู่ก็ไม่ยอมเถียงไปว่า พระแม่เป็นคนจีน หลวงปู่เป็นคนไทย และนับถือพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ไม่ตกลงด้วย นับแต่นั้นมาเซียน8องค์ก็มาเฝ้าอ้อนวอนให้หลวงปู่เปลี่ยนใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เซียนทั้ง8องค์ก็มาหาอีกและบอกว่า วันนี้พระแม่กวนอิมเสด็จมาด้วยพระองค์เอง พักรออยู่ข้างนอก หลวงปู่ไม่สนใจ ได้แต่หลับตาเสีย เซียนองค์หนึ่งจึงไปเชิญเสด็จพระแม่กวนอิมเข้ามาในโบสถ์และบอกให้หลวงปู่ลืมตาขึ้น หลวงปู่ลืมตา เห็นพระรัศมีสว่างไสว และพระพักตร์สวยงามมาก พระแม่เจ้าให้หลวงปู่เข้าไปเป็นสาวกพุทธศาสนา มหายาน และประทานเสื้อกางเกงชุดจีนให้ใส่แทน หลวงปู่เผลอรับกางเกงมาสวมใส่ พอกางเกงสวมถึงเข่า ก็รู้สึกตัวได้สติ รีบดึงกางเกงออกทิ้งไป พระแม่กลับบอกว่า ท่านเป็นสาวกของพระแม่แล้ว ต่อจากนี้ท่านจะต้องฉันเจทุกปีตามเทศกาลเจของชาวจีน แล้วพระแม่กวนอิมและเซียนทั้ง8องค์ก็หายวับไปกับตา พอถึงเทศกาลกินเจครั้งแรก หลวงปู่ไม่ยอมฉันเจ หลวงปู่ก็อาพาธหนัก พอหมดเทศกาลกินเจก็หาย ในปีต่อๆมาก็เป็นเช่นนี้อีก หลวงปู่ทดสอบอยู่หลายปี จนต้องหันมาฉันเจในเทศกาลเจ อาการอาพาธต่างๆก็หายสิ้น ท่านจึงฉันเจตามเทศกาลตั้งแต่นั้นมา ทุกปีของเทศกาลเจ หลวงปู่จะแต่งชุดพระจีนในเวลากลางคืน เมื่อหลวงปู่นั่งสมาธิ พระแม่เจ้าก็ได้พาหลวงปู่ไปเที่ยวดินแดนสุขาวดี พุทธเกษตร พร้อมทั้งสอนวิชาให้ จึงเป็นสาเหตุว่า ชาวจีนทำไม จึงเคารพหลวงปู่โต๊ะมากเป็นพิเศษ คณะศรัทธาได้ร่วมกันสร้างรูปหล่อพระแม่เจ้าร่วมกับหลวงปู่โต๊ะที่หน้าถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรี และสร้างเป็นพระรูปกะไหลทองให้ศิษย์ที่นับถือพระแม่กวนอิมสักการะบูชา ครั้นเมื่อหลวงปู่โต๊ะกลับจากการเยือนพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย หลวงปู่เริ่มฉันภัตตาหารมังสวิรัติคือการเว้นเนื้อและสัตว์ทั้งปวงโดยเด็ดขาดอย่างจริงจังตราบถึงแต่การมรณภาพ หลวงปู่โต๊ะท่านถึงแก่การมรณภาพด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพไปตั้งที่ศาลา100 ปี วัดเบญจมาบพิตร พระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษ เสมอพระราชาคณะชั้นธรรม พระราชทานโกศโถบรรจุศพพร้อมฉัตรเบญจา เครื่องประกอบเกียรติยศครบทุกประการ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่การศพโดยตลอด เสด็จไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วัน 50 วัน 100 วัน และตามโอกาสอันควรหลายวาระ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่